ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคน โทรศัพท์ตก นี่เป็นตู้เย็นเฮาโทรศัพท์ตก ปึ๊บ ติดบ่ นี่แล้วครับ ห้างน้อยห้างน้อย มีหำ ภาษาบ้านเอิ้นมีหำหมาเนาะ โทรศัพท์ตกปุ๊บเพิ่นเล่นเพิ่นบินมาใส่เลย โอ้ สายโทรศัพท์ก็หลุดเนาะ แค่นี้บ่ได้เป่ายา ว่าสิเอาดีเบิ่ง ขอเพิ่นเนาะ ไปไผไปมัน ของการของโอ้ การขอ ก็บ่ได้มาทำลายเลย เพิ่นได้บ่ได้เป่ายาเนาะครับ ก็ขอเพิ่นเอาไป โอ้กำลังขาวๆ ไปเฮ็ดหม้องใหม่เด้อลูกเอ้ย โอ้กำลังเป็น ขาวๆงามๆแต่บ่กินผมก็กินแหละตัวนี้ เป็นยาเนาะ มีใหม่มีเดือนหาใหม่ๆเลย เฮ้ยบ่ได้เป่ายาเนาะ ที่เฮ็ดโทรศัพท์ตกนี่เพิ่นบินมาใส่เลย แต่ก็เอามาแล้วเนาะ งามงามเลย กำลังขาวอยู่ปูนเนาะครับพี่น้อง ก็ห้างที่แปดไปเรื่อยๆ ก็เลาะเบิ่ง ผมก็ลงคลิปไปหลายคลิปเนาะแต่มัน อาจสิมันบ่แม่นกล้องวิดีโอเนาะ มันเป็นโทรศัพท์เนาะมันอาจจะ บ่ได้ดังใจคือว่าเนี่ย ตัวนี้ผมอาจสิ ใส่ถุงเนาะเพราะว่าผม ลงมาหา ลงมาหาใกล้เติบเนาะ ที่ตกเหือเนาะ ยิบหูหนู หูหนูเนาะ บ่ได้เห็นไว้ดอกก็ย่างเลาะมาหาเรื่อยก็มาพอ พอหังนี่ เสียไปให้ลูกสาวบ่ลูกสาวสิกินบ่ ก็พอได้อยู่อีกสองห้างเขาก็ เพิ่นสั่งไว้ผมก็เอาไปให้เนาะตอนห้างครูเนาะ เลาะหา เออน้ำ ยิบคุยหนูเนาะพี่น้องเนาะ ปืนบ่มีเนาะ คุยดูไหม ห้อยพี่ชายแล้วมาเอาไปเนาะ พี่ชายเราเราได้สองสามหั่งเนาะ หั่งบ่ใหญ่ หั่งสองกระปั่นแล้ววะ สองกระปั่นหรือกระปั่นหรือสามกระปั่นบ่รู้ ผมมาหาตามหลังแล้ว เห็นมีแต่หั่งงามๆเนาะ แล้วว่าสองกับโอ้หั่งสามกระปั่นบ่ครับ แม่นแล้วสองกระปั่นเนาะ ก็ที่เลาะลงไปทางวิตกนี่แหละแล้วก็ที่อ้อมขึ้นไปเฮือน พี่สาวเนาะ เฮือนหลานค้า แล้วว่าเห็นแม่มิ่มเอาน้ำอยู่ ในถังน้ำแข็ง ว่ามันสิมีอยู่เนาะ แต่ว่ามันอาจสิมีอยู่ แต่ถุง <coughs> เอาใส่ถุงก่อนหั่งนี้ หั่งนี้ก็เอาใส่ถุงเอาไว้ลูกสาวกินไป เอาใส่ถุงไว้ เอาถุงเสีย แล้วตั้งกล้องไว้เนาะพี่น้อง ตั้งกล้องเอา เอาลูกสาวมันกินเด่นเพิ่นบ่ฮู้กินหรอก แต่ที่เลาะหามัน คือจังเพิ่นหาเนาะเพราะว่าผมอยู่ เขตที่นี่ผมก็พอฮู้อยู่ฮู้บ่องฮู้หยัง จะน้ำไหม น้ำมันหยังบุนี่บ่ฮู้กัน คันเขามันหยังบุนี่ จะปักมือ หักออก กี่ก็เอาไปสองห้างเนาะเอาไปให้ให้น้องน้องเพิ่นจะเอาไปฝากเขา เพิ่นสั่ง จะเอาไปขายเขานั่น ได้ประมาณสามร้อย กว่าบาทเนาะสามร้อยเงิน ได้เจ็ดแปดห้าห้างสิบแปดเนาะครับ ไปมาห้างหน่อยเอาไปให้ลูกสาว กินบ่ ห้างหน่อยห้างหลาสุดเลย เพิ่นไปเอายาเป่าเนาะ มันหน่อย แต่ถ้าว่าอันนี้เพิ่นให้ก็ให้อีแหละคือว่าอากาศมันเย็นแน่เนาะ เพิ่นก็บ่ให้เนาะ คือว่าอากาศเบิด ก็สิหาต่อไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ลองเลาะไปหาเทิงๆ ห้อยนะห้อย พี่ชายเพิ่นเอาแหละเพิ่นเอาเพิ่นมาเลี้ยงควาย เราเพิ่นเอาไปสองสามหั่ง หั่งบ่ใหญ่หั่งน้อยๆแล้วว่ะ หั่งเท่ากำปั้นนะ แล้วว่า เท่ากำปั้นเลย ผมย่างตามก้นแล้ว มารอหาตามก้นแล้ว กำปั้นได้สามกำปั้นเนาะหั่งหนึ่ง แล้วตัว ตัวของตัวผมก็บ่ฮู้เนาะ สิรอหาไปเรื่อยเนาะ มันบ่เห็นสิ่งที่ท้าทายแล้ว ผมก็อยากพ้อฮังใหญ่ๆแหละ พู้นเสียงนกขุมบินออกไปแล้ว บ่ นกขุมที่ผมปล่อยแหละมั้ง เพราะว่าผมมาต่อปลานี่เนาะนกขุมผมต่อปลานี่ผมก็ปล่อยไปแล้ว เพิ่นอาจคง คงอาจสิอยู่นี่ถ้าบ่มีคนต่อเนาะ ผมก็ต่อเล่นไปซั่นแหละ บ่ได้ต่อไปกินเด้อพี่น้องเอ้ย ต่อเล่น ก็อยากรู้ว่ามัน มันมีคือเก่าบ่รึจั่งใดนี่แหละ นกขุม แต่เรื่องที่ต่อไปกินไปค้าขายบ่มีดอกครับ ก็ต่อลองเบิ่ง ว่าธรรมชาติ ที่เราเคยอยู่มันมันยังอยู่คือเก่าบ่ ไปผมก็สิพาไปต่อเนาะ เลาะไปเรื่อยเลาะหาไปเบิ่ง หาที่นี่เมื่อกี้เอาฮังนี้นี่ นะครับฮังนี้แหละ เอาฮังนี้ ฮังน้อยฮังน้อยฮังบ่ใหญ่ โอ้ผมหูหนูมันโกยตัวโปงตัวเป่งเนาะ เพิ่นบ่แล่นเพิ่นบ่โกยขวยเด้ หูหนู บ่โกยขวยออกมาเป็นขวยเป็นหยังไง โกยหูตัวโปงตัวเป่งเนาะ เขาก็สิเลาะหาไปเรื่อยเนาะ ฮังน้อยก็เอาแต่เพิ่นทางไข่มดแดงเนาะ แต่ก็มาหาแต่เช้าแหละมาหาผู้เดียวนะ ก็มาสุดเนาะสุดท้ายท้ายสุดแล้วนี่ สุดป่านี่แล้ว ผมก็สิอ้อมขึ้นไปฝุ่นแล้วบาดเนี่ย อ้อม ยูเทิร์นกลับไป เทิงๆหมดแล้ว เพราะว่าพี่สาว น้องสาวไปเสริมแข็งพี่สาวเพิ่นว่า มีหม้อน้ำอยู่ข้างเฮือน ใต้ถังน้ำแข็ง ว่าอยู่เลาะเฮือนตะการ อาจสิอยู่เลาะเฮือนตะการเนาะ ผมก็บ่ฮู้แต่ผมก็ เลาะหามาให้มันสุดก่อน เพื่อมัน มันมีต่อเนาะ บ่มีก็สิยูเทิร์นกลับไปพุ่นแหละ คือว่าหลุดมาแล้ว แต่ก็ฮ้อนอยู่เติบหนึ่งเด้อนี่ ขนาดอากาศบดเด้อนี่ ถ้าฝนบ่แน่อาจฝนสิตกเหรอ พี่ชายว่าฝน พายุเข้าเดือน วันที่เก้าเนาะ แต่ทางพุ่นผมเคยเอาหังหนึ่งอยู่กอไผ่เนาะ เดี๋ยวผมสิเลาะไปเบิ่งกอไผ่ข้างล่าง มันสิมีบ่ ไปเรื่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิรอหาถ้ามีผลงานหยังผมก็ สิ ลงให้เบิ่งเรื่อยๆแหละ ก็ว่าตอนบ่ายก็สิว่าไปเลาะหาแหย่มดแดงเนาะ พอได้ เงิน จักบาทก็ว่ากันไปเนาะ เดี๋ยวผมก็สิลงให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามในช่อง YouTube เนาะอ้อมป๊ะพาไปไปขั่วเนาะ ผมว่าสิเปลี่ยนช่องใหม่เด้อก็ฝากติดตามให้เด้อครับ ผมก็บ่อยากเปลี่ยนดอกอ้อมบ้านนอกดีกว่าเนาะ คือสิคือว่า เดี๋ยวผมสิไปเลาะเบิ่งกอไผ่ก่อนถ้าบ่มี มาหยังผมก็สิลง สรุปผลสุดท้ายเนาะโปรดติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้กันเนาะพี่น้อง บ่แน่อาทิตย์อยู่ค่าสิออกเพราะว่าฝนตกสองเทื่อเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้ว เพราะว่าป่านี่ผมก็เคยมาหาเนาะเฮ็ดอยู่ค่าเนาะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยเด้อ อ้อมป๊ะพาไปขั่วนี่แหละ ช่อง YouTube เนาะบ่ต้องติดตามหลายดอก เอาแค่เป็นกำลังใจให้ผมก็พอแล้วครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ